พระโอวาทพระพุทธจี้กง บทพินิจจิตญาณ108 ข้อที่ 72 เจ้าคิดว่าตนบำเพ็ญมีจิตใจกว้างขวาง แต่กลับยังรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงเมื่อเผชิญกับความอยุติธรรม นี่คือภาพสะท้อนถึงการบำเพ็ญที่ยังไม่สามารถรักษาใจให้สงบและปล่อยวางเมื่อเผชิญความทุกข์ จงตระหนักว่าจิตใจที่กว้างขวางอย่างแท้จริงนั้น ไม่ใช่เพียงการรู้สึกสบายใจในยามปกติ แต่เป็นความสงบและเมตตา แม้ในยามที่ถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม การที่เจ้ายังรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงนั้น แสดงให้เห็นว่าเจ้ายังยึดมั่นในตัวตนและความรู้สึกของตนเองมากเกินไป อย่าหลงเข้าใจผิดว่าการมีจิตใจกว้างขวางคือการไม่รู้สึกอะไรเลย เมื่อถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม แท้จริงแล้ว จิตใจที่กว้างขวางคือการสามารถรับรู้ความรู้สึกเจ็บปวดนั้น แต่ไม่ปล่อยให้มันครอบงำจิตใจ และยังสามารถมองสถานการณ์ด้วยความเข้าใจและเมตตา จงฝึกมองความอยุติธรรมด้วยมุมมองที่กว้างขึ้น เสมือนนักปราชญ์ที่มองเห็นภาพรวมของสรรพสิ่ง เจ้าจะพบว่าเมื่อเรามองด้วยปัญญาและเมตตา เราจะสามารถเผชิญกับความอยุติธรรมโดยไม่สูญเสียความสงบในจิตใจ ให้เห็นว่าความอยุติธรรมนั้นเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราว ไม่ใช่สิ่งที่กำหนดคุณค่าของเรา ที่บำเพ็ญจนมีจิตใจกว้างขวางอย่างแท้จริงนั้น ย่อมสามารถรักษาความสงบและความเมตตาไว้ได้ สามารถมองเห็นสาเหตุที่มาของความอยุติธรรม และใช้ปัญญาในการจัดการกับสถานการณ์โดยไม่ถูกครอบงำด้วยความโกรธ ดังดอกบัวที่เบ่งบานอย่างงดงาม แม้อยู่ท่ามกลางโคลนตมฉันใด จิตใจที่กว้างขวางอย่างแท้จริง ก็พึงรักษาความสงบและความเมตตาไว้ได้ แม้ในยามที่เผชิญกับความอยุติธรรมฉันนั้น การรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงเมื่อถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม เปรียบเสมือนดอกบัวที่เหี่ยวเฉาเมื่อสัมผัสกับโคลนตม ซึ่งไม่เพียงแต่จะทำให้สูญเสียความงาม แต่ยังไม่สามารถแสดงศักยภาพที่แท้จริงของตนได้ แต่การรักษาใจให้สงบและมีเมตตาแม้ในยามทุกข์ เปรียบดังดอกบัวที่เบ่งบานเหนือผิวน้ำ ไม่แปดเปื้อนด้วยโคลนตม แต่กลับใช้มันเป็นอาหารในการเติบโต จงฝึกจิตใจของเจ้าให้เป็นดั่งดอกบัว ที่สามารถเติบโตและงดงามได้ แม้ในสภาวะที่ไม่เอื้ออำนวย เพราะในความสงบและเมตตาท่ามกลางความทุกข์นั่นเอง ที่เราจะพบความกว้างขวางของจิตใจอย่างแท้จริง ซึ่งไม่ได้หมายถึงการไม่รู้สึกอะไร แต่หมายถึงการสามารถรับรู้ความทุกข์โดยไม่สูญเสียความงดงามและคุณค่าภายในของตน ติดตามพระโอวาทตอนต่อไปด้วยนะคะ